สวัสดีค่ะทุกคนพบกับครูพยอมนะคะใน LetsSpeakEnglish ฝึกภาษาอังกฤษให้พูดได้ค่ะ วันนี้ครูพยอมมีหนึ่งคำศัพท์มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือคำว่า typical typical แปลว่านะคะ เอาแปลตรงๆแบบภาษาไทยไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่ามันจะแปลว่าอะไรให้มันได้ความรู้สึกและความหมายจริงๆของมัน เอาตามพจนานุกรมแล้วก็ dictionary นะคะ เขาบอกว่าเป็นเหมือนเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนก็รู้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะครูพยอมแปลในแนวครูพยอมก็ให้แปลว่าเป็นแบบหรือแนวก็ได้ค่ะ เอามาดูตัวอย่างดีกว่าเราจะได้เข้าใจคำว่า typical มากขึ้นนะคะ เช่นเราบอกว่า he looked like the typical tourist with his camera and his shorts นะคะ ก็คือเขาเนี่ยดูเป็นแบบโอ้โหนักท่องเที่ยวมากๆนะคะ ใส่กางเกงขาสั้นนะคะ แล้วก็มีกล้องถ่ายรูป คือคำว่า typical เนี่ย คือมันเป็นอะไรที่แบบพอมองไปแล้วมันเป็นแบบเป็นแนวที่บ่งบอกได้ชัดเลยว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะคะ เช่น ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็ส่วนใหญ่ก็จะใส่กางเกงขาสั้นใช่ไหมคะ แล้วก็มีกล้องถ่ายรูปหรืออะไรแบบนี้ก็คือมันเป็น typical tourist ค่ะมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เช่นเราบอกว่า they called at the last minute to say they weren't coming นะคะ typical นะคะ ก็คือว่าแบบเขาโทรมาตอนชั่วโมงนาทีสุดท้ายแล้วว่าไม่ได้มานะ โอ้โห นิสัย ไอเนี้ยคือคำว่า typical เนี่ยมันเหมือนแบบเหมือนคำในภาษาไทยบอกนิสัย เหมือนเรารู้อยู่แล้วว่าเขาแบบชอบเป็นแบบเนี้ย ชอบเป็นแบบชอบยกเลิกในนาทีสุดท้ายนะคะ เป็นแบบนี้บ่อยๆ ก็เลยคือถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอ่ะเราไม่แปลกใจเลย คือมันเป็น typical เขาไปแล้วนะ <laughs> ที่ครูพยอมเคยได้ยินแฟนพูดคำนี้อ่ะครั้งแรกเลยอ่ะคือเหมือนนิสัยพยอมเป็นยังไงสักอย่าง แล้วแบบพอพยอมแสดงลักษณะนิสัยแบบนั้นไปอีก เขาก็จะพูดเลยว่า typical พยอม typical พยอม <laughs> หรือบางทีล้อเล่นกันนะคะ เช่นแบบว่าคือในบรรดาแบบฝรั่งเขาจะล้อเล่นว่าแบบผู้หญิงไทยชอบขอตังค์อะไรเงี้ย แล้วพยอมก็เลยแบบแกล้งขอตังค์แฟนว่าเออเนี่ยขอตังค์ใช้หน่อยแฟนบอกอ๋อ typical Thai lady typical Thai lady นะคะก็คือแบบนิสัยผู้หญิงไทยนะ คือเอาจริงๆ คือมันขึ้นอยู่กับความหมายหรือว่าน้ำเสียงของคนคนนั้นในการพูดอาจจะเป็นในแนวล้อเล่นก็ได้ หรืออาจจะเป็นในแนวจริงจังก็ได้นะคะ ก็วันนี้นะคะฝากคำว่า typical ไว้ค่ะ ก็ยังไงเจอกันคลิปวิดีโอหน้าไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย